สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะระหว่างวันที่ 18 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะโดยการดูในครั้งนี้ค่ะก็ดูด้วยกัน2ตำรานะคะนั่นก็คือไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขพญานาคราชนะคะทั้ง2ตำราก็เป็นสิ่งที่ดิฉันเขียนขึ้นมาเป็นการรวมศาสตร์ของไทยและตะวันตกเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะก่อนที่จะไปดูโหราศาสตร์นะคะทุกคลิปเลยดิฉันก็มักจะมีการแจ้งเสมอนะคะว่าคลิปนี้ค่ะเป็นการดูแบบดวงชะตาแบบจรโดยทั่วไปเท่านั้นนะคะไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมหากนะคะการดูครั้งนี้ค่ะสิ่งสำคัญเลยค่ะนะคะพลังไพ่ก็ดีพลังตัวเลขก็ดีค่ะถ้าทำนายออกมานะคะเป็นด้านดีๆค่ะเพื่อนๆก็สามารถนำเอาไปปรับไปใช้โดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดเด่นๆจุดแข็งของเราเอาไปปรับไปใช้ได้ค่ะส่วนไหนเป็นด้านนะคะด้อยหรือทำนายออกมาเป็นพลังงานไม่ดีค่ะสิ่งนี้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะคะระมัดระวังค่ะเพราะสิ่งหนึ่งเลยค่ะพลังความรู้สึกของเราค่ะคลื่นความรู้สึกเราเนี่ยมีผลการวิจัยออกมาในยุคสมัยนี้ของนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่ะนะคะพบว่าพลังอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ออกจากตัวเราค่ะจะไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายหรือเหมือนกันกลับเข้ามานี่คือยุคของควอนตัมฟิสิกส์นั่นเองนะคะเรามาเริ่มดูดวงชะตาเริ่มแรกก่อนเลยนั่นก็คือไพ่ยิปซีค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะดิฉันจะดูด้วยไพ่7ใบนะคะไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในตำแหน่งตัวตนของเพื่อนๆนะคะถือว่าดีมากหมายความว่าไงหมายความว่าตัวตนของเพื่อนๆค่ะนะคะของชาวราศีธนูเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมี sixth sense พิเศษนะคะและก็เชื่อเรื่องบุญกรรมมักชอบทำบุญนะคะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอุปนิสัยนะคะเป็นคนที่เยือกเย็นหรือนะคะทำอะไรก็มักจะค่ะคิดก่อนนั่นเองมีเหตุมีผลเฉลียวฉลาดนะคะและก็มั่นใจในตัวเองนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกเป็นคนที่มักมีเหตุมีผลนะคะและ ในช่วงนี้ค่ะนะคะเกิด ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นประจำตัวของคุณด้วยนั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะนะคะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังค่ะกำลังจะได้ เปิดนะคะกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหากคุณเคยอธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระกับบุญเก่านะคะบารมีเก่าคุณจะส่งผลด้านดีๆค่ะ เรามาเริ่มในเรื่องแรกก่อนเลยค่ะไพ่ยิปซีนะคะใบแรกตำแหน่งต่อมาตำแหน่งนี้ค่ะนะคะตำแหน่งของการเงินค่ะการเงินของคุณค่ะจับมาได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าการเงินของคุณกำลังจะเข้ามานะคะไพ่นี้เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะมาจากอะไรโอ้โหตัวตนของคุณก็ขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยฉะนั้นนะคะ พลังไพ่สื่อสารถึงสิ่งที่คุณจะได้รับโชคลาภมาจากบุญเก่าคุณบารมีเก่าที่คุณสะสมหรือคุณเป็นคนชอบทำบุญในอดีตที่ผ่านมากำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้น และเงินนะคะเงินจะมาจากอะไรบ้างมาจากการเดินทางมาจากความสามารถคุณมาจากบุญเก่าของคุณได้หมดเลยเพื่อนๆจะเห็นนะคะวงล้อและมีเทพนะคะเป็นการนำทางนะคะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานำพาโชคลาภมาให้กับคุณบุญบารมีเก่าของคุณค่ะฉะนั้นการเงินที่คุณทำงานจากงานก็ดีธุรกิจการค้าการขายกำลังจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะใครที่ทำงานโอ้โหเงินหายากในช่วงที่ผ่านมาหรือรอคอยเดือนนี้เห็นแน่นอนค่ะเงินเข้ามาแบบหลายทิศหลายทางสำหรับคนเป็นนักลงทุนนักธุรกิจการค้าการขายใครเป็นลูกจ้างก็มีเกณฑ์รับโชคเช่นเดียวกันค่ะนะคะข่าวดีทั้งเดือนสำหรับชาวธนูนะคะนี่ก็คือเรื่องการเงินรอเลยเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงโชคลาภนะคะมาดูในส่วนของมิตรสหายเพื่อนฝูงนะคะเป็นยังไงโอ้โหดีอีกแล้วนะคะใครทำธุรกิจการค้าการขายคุณเจรจาใดๆก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากมิตรสหายลูกค้าของคุณฉะนั้นคุณมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะใครทำธุรกิจการค้าการขายเกื้อ นะคะมีเกณฑ์นะคะมีทั้งลูกค้าเก่าใหม่เข้ามาหลายทางนะคะและใครทำธุรกิจมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะไปเกี่ยวข้องกับ คนทางไกลอีกนะคะหรือจับงานหลายอย่างนะคะและได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนนะคะประสบความสำเร็จเจรจาต่อรองใดๆนะคะช่วงนี้ก็มักจะประสบความสำเร็จทำนิติกรรมคุณไปเซ็นสัญญาทำนิติกรรมอะไรก็ราบรื่นค่ะช่วงนี้ก็มักจะสมหวังและประสบความสำเร็จหมดเลยเพราะไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงความสำเร็จและตกในตำแหน่งมิตรสหายเกื้อหนุนด้วยนะคะมาดูในส่วนของบุตรบริวารบ้างเป็นยังไงบุตรบริวารขึ้นไพ่ใบนี้หมายถึงนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหานะคะลูกก็ดีบริวารก็ดีสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้คุณเดือนนี้ค่ะนะคะมันจะเปลี่ยนไปค่ะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะหากคุณเป็นคนชอบทำบุญนะคะชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือนะคะในช่วงที่ผ่านมาคุณไปถวายบุญใหญ่นะคะเดือนนี้จะส่งผลด้านดีๆให้กับคุณในเรื่องของบุตรบริวารจะนำพาโชคลาภให้คุณหรือนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนการงานของคุณหรือนะ นำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะค่อนข้างเด่นชัดมากเลยนะคะมาดูในส่วนของความรักบ้างใคร โสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับใครที่โสดนะคะส่วนใครที่มีครอบครัวนะคะหรือความรักแล้วความรักราบรื่นดีค่ะคู่ครองยังรักเราเห็นใจเราและก็ปรารถนาดีกับเราอยู่นะคะความรักนะคะยังไปในทิศทางที่ดีรักกันดีนะคะมาดูในส่วนของการงานมั่งธุรกิจการค้าการขายการงานเจริญก้าวหน้าดีค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าการมองไปข้างหน้า นะคะฉะนั้นใครเป็นนักธุรกิจการงานของคุณก้าวหน้าอย่างมั่นคงอยากทำกำไรให้กับคุณอยู่คุณจะเห็นนะคะว่า นะบุรุษนั่งบน นะม้าและมีเหรียญอยู่ในมือนั่นหมายความว่าการงานของคุณค่ะยังคงทำกำไรหรือทำเงินให้คุณอย่างต่อเนื่องและมีความเจริญเติบโตหรือก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ และใครเป็นนักลงทุนมีเกณฑ์ที่คุณจะลงทุนทำกำไรได้จากสิ่งที่คุณเรียนรู้ศึกษาค่ะใครว่างงานอยู่มีเกณฑ์จะเจองานที่ถูกใจเกิดขึ้นใครเป็นนะคะลูกจ้างนะคะลูกจ้างนะคะไม่ว่าข้าราชการเอกชนนะคะคุณก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะนะเรามาดูไพ่สรุปกันค่ะไพ่สรุปนี้นะคะบ่งบอกถึงอะไรไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะตัวคุณเองมักจะมี2บุคลิกนะคะช่วงนี้ค่ะบุคลิกด้านสีขาวนะคะเพราะไพ่ตัวตนในไพ่ใบแรกเป็นไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นไพ่สรุปความโชคดีนะคะสิ่งที่คุณเคยเจอปัญหาเรื่องการเงินอะไรที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้ชัดเจนหมดเลยนะคะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ถ้าไม่ชัดเจนเดือนนี้ก็ชัดเจนใครที่มีปัญหาภาระหนี้ค่าใช้จ่ายเดือนนี้เคลียร์ได้หมดเลยนะคะฉะนั้นช่องทางในเดือนนี้ค่ะคุณจะมีเงินไหลเข้ามาและก็อาจจะไหลออกไปเลยทันทีเพราะคุณก็มีแผนที่จะใช้จ่ายกับนะคะกับปัญหาที่คุณเคยเจอในอดีตสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินเดือนนี้ค่ะเคลียร์แน่นอนค่ะเพราะคุณจะมีเงินเข้าไปจ่ายนั่นเองนะคะนี่ก็คือสำหรับไพ่ยิปซีนะคะที่ทำนายตามพลังของไพ่เป็นหลักเรามาดูในส่วนของตัวเลขบ้างค่ะนะคะมีตัวเลขที่โดดเด่นเลยนะคะมีดาว2ดาวค่ะให้โชคนะคะให้โชค2เด้งหรือ2ชั้นให้กับคุณเลยเพราะมันตกนะคะตกนะคะราชาโชคและมหาจักรค่ะ2ดาวนะคะตกราชาโชคและมหาจักรนะคะนั่นก็คือนะคะดาวนะคะที่จะส่งผลด้านดีให้กับคุณเลยมีดาวที่เดินหน้านะคะเป็นดาว อาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์เดินหน้าค่ะนะคะและก็มีดาว อังคารเดินหน้านะคะและก็ดาวจันทร์ค่ะโคจรทั้งเดือนเลยและส่งผลด้านมหาเสน่ห์ด้านคนอุปถัมภ์นะคะสำหรับดาวจันทร์คนมักจะอุปถัมภ์คุณนะคะอย่างเช่นคุณค้าขายก็ลูกค้าเก่าๆมาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะและก็มีเกณฑ์เจอลูกค้าใหม่ๆด้วยสำหรับใครทำธุรกิจ การค้าการขายนะคะ เพราะดาวจันทร์เดินหน้านั่นเอง เดินหน้าแล้วส่งผลด้านดีๆ คนอุปถัมภ์คนเมตตานะคะ และก็เป็นมหาเสน่ห์ด้วย ฉะนั้นใครโสดก็นี่แหละ เพราะดาวจันทร์มันเดินหน้าทำให้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามา และก็มีเกณฑ์เจอคนต่างชาติต่างภาษาด้วยสำหรับใครที่โสดสำหรับคนที่มีความรักแล้ว ความรักของคุณจะเป็นลักษณะความรักทางไกลหรือห่างไกลกัน แต่ก็จะรักกันดีสำหรับคนที่นะคะมีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีนะคะอาจจะมีช่วงที่อาจจะห่างกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาบ่งบอกถึงความรักของคุณมักจะนะคะรักกันแบบเข้าใจกันดีค่ะ ห่างไกลกันยังไงก็รักกันบางคนค่ะอยู่บ้านเดียวกัน แต่เหมือนอยู่กันคนละฟากฟ้าเลยนะคะ แต่ก็นะแม้จะนอนกันคนละนะคะ นอนกันคนละที่แต่ก็มักจะคิดถึงกันค่ะ ยังเป็นห่วงเป็นใยกันดีอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะและในส่วนของดาวอังคารล่ะ ดาวอังคารที่เดินหน้าค่ะ ส่งผลอะไรส่งผลต่อนะคะความสำเร็จนะ ฉะนั้นหากคุณลุยทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะดาวอังคารหมายถึงความขยันอดทนความสู้นะคะ และก็เป็นคนที่นะคะดาวอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง มีเป้าหมายอะไรชัดเจนและจะทำและลุยและประสบความสำเร็จ ฉะนั้นหากคุณทำธุรกิจการค้าการขาย คุณลุยค่ะ เพราะดาวอังคารเดินหน้าส่งผลสิ่งที่คุณคิดนะ มันจะไม่เป็นแค่ฝัน แต่มันจะเป็นจริงค่ะนะคะ คุณคิดอะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณลุยเต็มที่สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะนี่ก็คือด้านดีค่ะนะคะ ฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะเดินทางไกลนะ รวมถึงเดินทางไปต่างประเทศต่างภาษาด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ และก็มีดาวจันทร์นะคะ มาเดินคู่ด้วยนะคะ มาสตินะคะ สถิตอยู่ที่ราศีกันพร้อมกับอังคารบวกกันแล้วเป็นตัวเลขที่ดีมหาเสน่ห์บวกกับขยันและรวยเองนะ ฉะนั้นคุณขยันขยันค่ะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่ชอบพอคุณและประสบความสำเร็จรวยค่ะนะมาดูต่อดาวราชาโชคและมหาจักรค่ะ ที่ส่งผลด้านดีค่ะ ดาวการสื่อสารดาวพุธนั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ใครทำธุรกิจการค้าการขายโดยเฉพาะยุคดิจิตอลยุคออนไลน์นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเร็วมาก และก็มีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ เพราะดาวอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศ และก็การขยายการเติบโตนะคะ รวมถึงนะคะสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆด้วย ฉะนั้นใครทำธุรกิจคุณมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการหรือนะคะอาจจะขยายไประดับประเทศหรือระดับโลกมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเกียรติยศ หากคุณได้ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีมีเครื่องมือออนไลน์มาช่วยทำให้ธุรกิจคุณดังมากขึ้น หรือไปไกลทั่วโลกมากขึ้นนะคะ นั่นคือดาวอาทิตย์ชื่อเสียงเกียรติยศหรือเป็นที่รู้จักนั่นเองบวกกับมีดาวพระศุกร์อีกนะคะ ฉะนั้นดาวพระ ดาวพระศุกร์เนี่ยช่วงระหว่างวันที่ 18 นะคะจนถึงวันที่ 26 เนี่ยนะคะยังอยู่ที่ ลัคนาราศีนะคะ สิงห์นั่นเองส่งผลด้านดีนะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จสูงเลยทำอะไรก็เห็นเงินค่ะเพราะมีดาวพระอาทิตย์การเริ่มสิ่งใหม่การขยายนะคะรวมถึงบริวารการสื่อสารผู้คนเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณในช่วงนี้ค่ะ 18 จนถึง 26 ค่ะประสบความสำเร็จเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมากนะคะโดยเฉพาะหากคุณเจรจาต่อรองหรือพูดคุยกับผู้คนหรือนะคะใช้ปากคุณในการสื่อในการพูดคุยก็จะเจรจาประสบความสำเร็จนะคะ เซ็นสัญญา แป๊กหนึ่งรับเงินมาเป็นหลักร้อยล้านเลยนะคะนี่ยกตัวอย่างนะฉะนั้นค่ะการเจรจาการทำนิติกรรมช่วงนี้จะสำเร็จง่ายและถ้าเกิดคุณเพราะดาวพุธหมายถึงการสื่อสารแล้วยังหมายถึงการพูดแล้วยังหมายถึงเทคโนโลยีด้วยหากคุณทำเทคโนโลยีทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ก็จะทำให้คุณนะเป็นที่รู้จักหรือดังนะคะ ก็สามารถขายของได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองโดยเฉพาะหากคุณขายของออนไลน์ก็จะทำให้คุณเห็นเงินนะคะเดือนนี้เนี่ยเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะนะนับเงินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะช่วงนี้นะนี่ก็คือพลังของดาวค่ะที่มันตกราชาโชคกับมหาจักรนั่นเองส่งผลดีและตกตำแหน่งสุภะความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะ สำเร็จช่วงนี้ลุยๆเต็มที่ไปเลยค่ะนะคะมาดูในส่วนของ สิ่งต่อมาค่ะในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะคะเพราะดาวนะคะที่มันเดินนะคะ และก็นะคะสถิตอยู่ที่กรกฎคือดาวพระเกตนั่นเองนะคะดาวพระเกตค่ะเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาปกปักรักษาคุณค่ะแม้จะตกตำแหน่งมรณะแต่คุณไม่สะทกสะท้านค่ะเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะนะคะหลายคนค่ะมาดูดวงส่วนตัวแรกนะคะ เป็นผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูค่ะนะคะและเขาบอกว่าบางครั้งค่ะนะคะคนบอกว่าเขาจะต้องนะคะมีปัญหาเพราะมีมรณะนะคะอยู่ในตำแหน่งการเงินค่ะนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะนะคะเวลาเราดูโหราศาสตร์หมอดูบอกว่าจะมี เราจะมีปัญหาการเงินตลอดค่ะสิ่งสำคัญกฎแรงดึงดูดอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะถ้าอารมณ์คุณความรู้สึกของคุณเชื่อแล้วว่าการเงินคุณแย่คุณก็จะแย่ตามความเชื่อนะคะวันนี้มาแบ่งปันเนาะเพราะสิ่งหนึ่งค่ะ ลัคนาราศีธนูจะมีมรณะตกอยู่ในนะคะอยู่ในส่วนของดาวพระศุกร์อยู่ด้วยนะคะแต่ คุณมีดาวพระเกตอยู่ด้วยค่ะพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะให้คุณเชื่อไว้เลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนะคะลัคนาของคุณค่ะมีดาวพฤหัสประจำตัวด้วยพฤหัสหมายถึงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของคุณค่ะนะคะฉะนั้นค่ะสิ่งที่คนเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยเหมือนกันแต่ทำไมชีวิตแตกต่างกันเพราะความเชื่อของแต่ละคนและสติปัญญานะคะตรงนี้สำคัญมากนะให้คุณคิดไว้เลยว่าคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคุณมั่งคั่งร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จคุณคิดไว้แบบนี้ก่อนค่ะนะคะเพราะความรู้สึกของคุณมันส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะนี่คือวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้นำมาแบ่งปันเพราะมีคนมาถามนั่นเองก็เลยมาบอกนะคะเพราะหลายครั้งเราดูโหราศาสตร์ค่ะหมอดูก็บางครั้งก็จะมีอ่านแบบตรงๆบ้างบางครั้งหมอดูก็มีศิลปะในการทำนายนะคะฉะนั้นชะตาคุณค่ะนะบอกได้เลยค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะชะตาคุณเนี่ยนะคะถ้ามีรายได้เข้ามาค่ะตัวคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ฉะนั้นสิ่งสำคัญเราวางแผนไว้ก่อนค่ะช่วงนี้รายได้จะเข้ามาหาคุณหลายทางคุณวางแผนเลยค่ะนะคะ สิ่งที่คุณต้องวางแผนเลยคือการเงินค่ะ คือวางแผนอะไรเมื่อมีรายได้เข้ามาเก็บมันไปส่วนหนึ่งค่ะเก็บส่วนหนึ่งฉะนั้นคุณก็ไม่มีปัญหาการเงินแล้วถ้าเกิดคุณเก็บนะคะและชะตาคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสายเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะนี่คือข้อดีของชาวราศีธนู มีความเฉลียวฉลาดมีเหตุมีผลนะคะขนาดไพ่ยิปซียังขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะและนะคะดาวประจำตัวของคุณค่ะพฤหัส นั่นคืออะไรเป็นคนที่มีธรรมะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วฉะนั้นชะตาคุณไม่ตกนะคะไม่ตกแน่นอนค่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้การเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะมีเข้ามาใช้แน่นอนค่ะนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาการเงินในเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำฟันธง นะคะนี่ก็คือเรื่องของการเงินค่ะนะคะมาดูดาวที่ส่งผลอะไรอีกนะคะชะตาเรื่องของความรักค่ะนะคะก็โดดเด่นยังรักกันดีอยู่นะคะสำหรับคู่ครองความรักรักกันดีใครโสดเจอคนที่ถูกใจการเงินก็เตรียมรับข่าวดีเรื่องการเงินเลยนะคะคุณมีเกณฑ์รับโชคนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะก็จะประสบความสำเร็จเพราะกรรมะค่ะตำแหน่งการงานของคุณโดดเด่นมีดาวจันทร์กับดาวอังคารตกกรรมะหมายถึงอะไรคุณขยันแล้วคุณรวยขยันแล้วประสบความสำเร็จขยันแล้วเจ้านายนะคะเห็นผลงานนะคะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครเป็นลูกจ้างหรือข้าราชการค่ะเพราะกรรมะมีดาว จันทร์ ดาวจันทร์ส่งผลด้านคนอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่รักนั่นเองนะคะ และบวกกับดาวอังคารด้วยเกื้อหนุนขยันแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณอาจจะคิดอยากจะเป็นผู้จัดการอยากจะประสบความสำเร็จเห็นแน่นอนเดือนนี้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างนะคะ ใครเป็นนักธุรกิจทำกำไรการเงินนะคะ ในเดือนนี้ได้นะคะ นี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับดาวที่เดินนะคะในเดือนนี้นะคะ และในวันที่ 27 นะคะ มันจะมีดาวเดินถอยหลังคือ 2 ดาวค่ะ นั่นก็คือดาวศุกร์เดินถอยหลังนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์จะเดินถอยหลังนะคะ และส่งผลอะไรในตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ ก่อนวันที่ 27 เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเลย <laughs> เยอะแยะมากมาย หลังวันที่ 27 ค่ะ ให้คุณวางแผนเรื่องการเงินดีๆค่ะ คุณก็จะมีเกณฑ์นะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนขยายกิจการนะคะ ขยายเพื่อการเติบโตขยายเพื่อให้กิจการใหญ่มากขึ้นค่ะ ก็อาจจะใช้เงินก้อนใหญ่นะคะในการไปขยายกิจการนั่นเองนะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจนะคะ ก็วางแผนขยายครั้งนี้ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเปลี่ยนแปลงแล้วนะชะตาคุณพลิกนะคะ ธุรกิจคุณก็จะเป็นนะคะเป็นธุรกิจที่นะคะเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจของคุณอาจจะดังไปต่างประเทศรุ่งเรืองไปถึงต่างประเทศเลยสำหรับใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างนะดาวเดินถอยหลังส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะคะใครเป็นลูกจ้างนะหลังวันที่27นะคะ27เป็นต้นไปค่ะนะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่นะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะนะคะและสิ่งสำคัญเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบงานชิ้นใหญ่ให้กับคุณค่ะนะคะนี่ก็คือเป็นโอกาสที่คุณจะได้โชว์ผลงานสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างค่ะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณค่ะนะคะนอกจากนี้มีดาวที่เดินอีกหนึ่งดาวนะคะในวันที่27ก็คือดาวจันทร์นั่นเองเดินไปสถิติอยู่ที่ราศีนะคะราศีกุมส่งผลอะไรความมีเสน่ห์ค่ะคุณมีเกณฑ์จะมีทรัพย์สินจากคนรักค่ะทรัพย์สินจากนะคะคู่ครองทรัพย์สินจากคนรักคนเมตตาหรือคนอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นในตั้งแต่ช่วงนะ27เป็นต้นไปค่ะก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกจากคนรักหรือคนอุปถัมภ์นะคะบางคนอาจจะได้รับลาภก้อนใหญ่เลยนะคะหรือได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ได้หมดเลยนะคะหลังวันที่27นะคะเพราะมันตกในส่วนของดาวเสาร์บวกกับดาวจันทร์คู่กันและก็มีราหูอยู่ด้วยก็ส่งผลด้านดีค่ะนะคะสหัชชะนั่นเองมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมคนรักได้หมดเลยนะคะมหาเสน่ห์นั่นเองส่งผลให้คุณมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะรับทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์หรือมรดกค่ะในช่วงนั้นนะคะ นี่ก็คือสำหรับการพยากรณ์ดาวที่มีการเดินถอยหลังและเดินหน้าค่ะส่งผลด้านดีให้กับชาวราศีธนูนะคะสรุปนะคะด้านดีที่เป็นจุดแข็งคุณเลยความเฉลียวฉลาดมีเหตุมีผลค่ะนะคะ ดาวพฤหัสนั่นเองนะคะส่งผลด้านดีชะนี้จุดนี้เป็นด้านดีของคุณค่ะเป็นคนที่ทำอะไรแบบมีสตินะคะจุดนี้ดีค่ะมีสติมีเหตุมีผลนะคะและก็นะคะดาวพฤหัสยังบ่งบอกถึงนะคะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะเชื่อเรื่องบุญกุศลด้านนี้ด้านดีค่ะทำไปเยอะๆเลยส่งผลด้าน ดวงชะตาด้านดีให้กับคุณค่ะส่วนที่ต้องระวังนะที่ต้องระวังคืออะไรสิ่งที่ต้องระวังนะคะในส่วนที่จะต้องระวังเลยคือการใช้จ่ายของคุณนั่นเองนะบางครั้งคุณก็อาจจะใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ด้วยมันมีดาวพระเกต ดาวพระเกตหมายถึงนะคะดาวพระเกตที่บางครั้งอยากจะจ่ายอะไรก็จ่ายไปเลยค่ะนะคะคืออารมณ์นั่นเองอารมณ์อยากทำอะไรก็ทำไปเลยตรงนี้เนี่ยบางครั้งก็ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดก่อนนะคะก็จะมีปัญหาตามมานั่นเองฉะนั้นก็ระวังตรงนี้นะคะดาวพระเกตนะคะบางทีอารมณ์ที่คุณอยากจะทำคุณก็ทำไปเลยและมันจะเกี่ยวกับการเงินนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะดาวพระเกตนะคะมันจะมีดาวพระศุกร์อยู่ด้วยนั่นเองที่มันเกี่ยวกับการเงินที่อาจจะจ่ายเงินไปโดยที่อารมณ์คุณอยากจะจ่ายคุณก็จ่ายค่ะนะคะก็จะ ทำให้คุณมากังวลทีหลังตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะและอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือ ดาวจันทร์แม้จะเดินตลอดทั้งเดือนค่ะแต่ก็มีสิ่งหนึ่งต้องระวังของดาวจันทร์นะคะเพราะดาวจันทร์จะเป็นลักษณะของการผันผวนง่ายหรือ โลเลหรือเปลี่ยนใจง่ายนะคะฉะนั้นบางครั้งคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาแล้วแต่เดินถอยหลังซะก่อนหรือ โลเลซะก่อนเปลี่ยนใจซะก่อนโชคลาภก็อาจจะหายไปได้ตรงนี้ให้ใจหนักแน่นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะก็จะช่วยเติมพลังคุณความเชื่อมั่นให้คุณมากขึ้นนะคะ และก็ จุดที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการเชื่อใจคนนะคะง่ายเกินก็ต้องระวังด้วยเพราะดาวจันทร์หมายถึงบางครั้งนะคะคุณก็อาจจะนะคะเชื่อคนง่ายด้วยนะคะนี่ก็คือมันเป็นอิทธิพลของดาวเฉยๆในช่วงระยะสั้นๆค่ะที่มันเดินนะคะมันก็อาจจะส่งผลต่ออารมณ์เราได้ฉะนั้นให้เรามีสติไว้นะใครชวนเราทำอะไรหรือใครบอกให้ช่วยเซ็นเอกสารนี่เอกสารใดๆก็แล้วแต่เราก็ตรวจทานดีๆค่ะอย่าเพิ่งเร่งรีบค่ะหรืออาจจะปรึกษาคนรักเราก่อนหรือนะคะคนที่เราไว้ใจก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะไปเซ็นหรือจะไปตัดสินใจทำอะไรนะคะมันก็จะช่วยให้เราค่ะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีธนู ในช่วงระหว่างวันที่ 18 และ 31 สิงหาคมนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะดิฉันจะปิดท้ายด้วยพลังจิตค่ะชีวิตเราทุกคนค่ะกำหนดได้ด้วยคลื่นอารมณ์ความรู้สึกค่ะเพราะอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะมีผลการวิจัยในวิทยาศาสตร์ค่ะในยุคสมัยนี้ค่ะอารมณ์คืออนาคตของเรานะคะเพราะมันคือแรงสั่นสะเทือนซึ่งมันจะไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายสิ่งที่เหมือนกันกลับเข้ามาในชีวิตค่ะสิ่งที่เราเจอในทุกวันนี้ค่ะไม่ว่าบ้านรถเงินคน นะคะคนทรัพย์สินที่เข้ามาในชีวิตเราล้วนแล้วเกิดจากแรงสั่นสะเทือนคืออารมณ์เราหมดเลยค่ะอารมณ์เราเนี่ยแหละมันคือ คลื่นพลังงานดึงดูดค่ะดึงดูดผู้คนดึงดูดเงินทรัพย์สินสิ่งของเข้ามาในชีวิตค่ะนี่คือวิทยาศาสตร์ค่ะในยุคควอนตัมฟิสิกส์นั่นเองค่ะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะดิฉันจะปิดท้ายนะคะดิฉันเป็นนักโหราศาสตร์ค่ะก็เขียนอีบุ๊กเขียนหนังสือเองค่ะก็คือไพ่ยิปซีกับพลังตัวเลขนะคะและก็เปิดสอนนะคะหมอดูออนไลน์อยู่ค่ะใครสนใจอยากเป็นนักพยากรณ์หมอดูทำงานออนไลน์นะคะทำงานที่บ้านทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะคุณก็สามารถทำงานได้นะคะ ได้ทั่วโลกเลยนะอยู่บ้านคุณก็ทำงานดูดวงชะตาให้กับคนทั่วโลกได้เพราะมีคนไทยเราทั่วโลกค่ะไปอาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะรวมถึงต่างประเทศนะคะคุณสามารถดูดวงหรือทำงานออนไลน์ได้หมดเลยค่ะซึ่งดิฉันก็มีสอนวิธีการทำงานออนไลน์อยู่ในคอร์สพยากรณ์นะคะใครสนใจดูนะคะใครสนใจเรียนโหราศาสตร์ค่ะไพ่ยิปซีกับพลังตัวเลขค่ะซึ่งจะมีสอนการทำงานออนไลน์ให้ด้วยนะคะเพื่อให้คุณทำงานหารายได้ทั่วโลกเพราะในยุคนี้ค่ะรายได้มีหลายช่องทางให้คุณมากนะคะอย่างเช่นอย่างที่ดิฉันทำงานอยู่นะคะก็คือผ่านโซเชียลมีเดีย YouTube ค่ะรายได้ช่องทางที่1เลยคือคุณมีรายได้จากการ นะคะมาดูพยากรณ์ฟรีแบบนี้คุณก็จะมีรายได้ค่าโฆษณาจากช่อง YouTube ค่ะนะคะเดือนเดือนหนึ่งค่ะคุณสามารถจับเงินเป็นหลักหมื่นเลยนะคะนะโดยเฉพาะคนไทยเราชอบดูโหราศาสตร์ค่ะดูโหราศาสตร์ 30-40% นะคะมีหมอดูค่ะ มีหมอดูเยอะแยะขนาดช่องนี้ค่ะดิฉันเพิ่งเปิดนะคะยังมีคนติดตามนะคะและก็ดูดวงณตอนนี้ค่ะดูดวงจนนะคะคิวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่เป็นยุคดิจิตอลยุคนี้ค่ะที่เพื่อนๆสามารถหารายได้ในยุคออนไลน์ได้ง่ายๆนั่นเองใครสนใจก็สามารถติดต่อและไปอ่านรายละเอียดใต้ลิงก์ได้นะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ